สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแม่เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นค่ะ คือกลับญี่ปุ่นรอบสองนะ คือของปีนี้ตอนแรกอะไปมารอบนึงแล้วใช่ป่ะตอนกุมภาแล้วก็เมษาไปอีกรอบนึงแล้วเพิ่งกลับมาเมื่อตอนประมาณตีสี่ตีห้า เมื่อเช้านี้ แล้วตอนนี้สายๆประมาณแปดเก้าโมงก็มานั่งรีวิวแล้วมึนถ้าเกิดพูดอะไรงงๆต้องขออภัยด้วยยังมึนอยู่เลยนะคะ ก็คือไปญี่ปุ่นแต่ละทีก็จะซื้อขนมกลับมาเยอะๆเลยเพราะว่ามันมีขนมเยอะอร่อยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้คราวที่แล้วที่ไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์สองเดือนที่แล้วอ่ะยังกินไม่หมดเลย <laughs> ซื้อกลับมาอีกแล้ว อันนี้รีวิว based on ความชอบของบ้านเรา แต่ถ้าเกิดว่าบางคนกินอาจจะบอกเอ้ยอันนั้นอร่อยนี้ไม่อร่อยไม่เหมือนกันก็ได้เพราะว่ามีหลายครั้งมากเลยที่เราอ่ะตามรีวิวคนที่บอกว่าขนมอันเนี้ยร้านเนี้ยอร่อยต้องตามไปอย่างที่โอซาก้าล่าสุดก็มีตามไป แต่ว่าไปแล้วเราไม่ชอบอะไรเงี้ยเพราะว่า อย่างที่บอกแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอ่ะบางคนอาจจะเคยกินแล้วอะไรก็ดูดูผ่านๆไปก็แต่ถ้าเกิดว่าบางคนไม่เคยกินจะได้รู้อ๋ออันนี้เป็นอย่างนี้วันหลังจะซื้อดีไหมหรืออะไรเอ๊ะอันนี้น่ากินแต่ยังไม่เคยซื้ออะไรเงี้ยก็จะเล่าให้ฟังนะคะ ก็อ่ะเริ่มจากตรงไหนดี อันนี้ซื้อมาฝากพี่ทรายช็อกโกแลต crunch แบบนี้ไม่เคยกิน อันนี้ไม่เคยกินเพียงแต่ว่าเดินผ่านตู้มาแล้วมันหน้าตาดี หน้าตาสวยแบบเฮ้ยอันนี้น่ากินเออแล้วเราก็เลยแบบซื้อให้พี่ทรายใช่ใช่แล้วก็ซื้อมาอีกอันหนึ่งนี่แม่โตเกียวช็อกโกแลตแฟคทอรี่อันเนี้ยก็คือร้านเดียวกันเลยร้านเดียวกันเลยมันกล่องนึงมันมีหลายชิ้นป้ากินเข้าไปแล้วแล้วป้าบอกอร่อยมากใช่ไหม
อร่อยแต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้นให้เก้าเต็มสิบ
อ้าว ให้เก้าเต็มสิบก็มากแล้วแหละอ่ะห่อสีทองแบบนี้นะคะพอออกมามันจะเป็นอุ๊ยโอ้โหดูดีไฮโซ
เป็นคุกกี้เห็นไหม
คือเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตประกบด้วยนี่เป็นช็อกโกแลตทั้งอันเลยนะ
ช็อกโกแลตบาร์เลย
ช็อกโกแลตบาร์แล้วมีส้มอยู่ตรงไหนอะ
ส้มอยู่ข้างในช็อกโกแลตชิ้นหนึ่ง
เรากินนะ
อืม
อืมไงสอดไส้ส้มอร่อยนี่
อร่อย
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
แต่ขนมพวกนี้มันแพงนะคน
แพงอย่าถามถึงราคานะเพราะจำไม่ได้ <laughs> จำได้ไหมป๋าจำได้ไหม
มันเน้นแพ็กเกจเฉพาะแพ็กเกจก็เกินครึ่งของ
ใช่
มูลค่าของแล้ว
อันนี้กินไม่หมดนะเดี๋ยวป๊ามากินต่อเองนะคะอืมโอเคก็อร่อยอันนี้ใช้ได้เลยอันเนี้ยแบบเป็นอันที่ซื้อมั่วๆแล้วประสบความสำเร็จแล้วสมมุติว่าเราซื้อร้านไอ้พวกอย่างเงี้ยร้านสวยๆอ่ะอย่างเงี้ยแล้วเราก็เขาก็ใส่ถุงรวมกันแล้วเขาก็จะนับถุงกล่องย่อยหนึ่งสองสามสี่แล้วเขาจะให้ถุงเล็กๆเรามาอีกสี่ใบแล้วต้องบอกว่าไม่เอา <laughs> เขาจะให้เหมือนกับเขานึกว่าเราจะไปแจกคนนี้ไงจะเป็นถั่วเหรอนี่ไงเป็นถั่วเคลือบช็อกโกแลตเหรอเนี่ยเอ๊ะเฉยๆอ่ะอ้าวตายละเดี๋ยวพี่ชายดู มันแล้วแต่คนชอบแม่ไม่ชอบไอ้ซอสคาราเมลไงถ้าคนชอบอาจจะคิดว่ามันอร่อยมากอันนี้เนี่ยนะ ซื้อมาตั้งแต่คราวที่แล้วตอนไปนาริตะตามรีวิวมีคนรีวิวบอกอร่อยแล้วก็จริงๆแล้วว่าแม่เคยกินที่ร้านญี่ปุ่นที่ตลาดบองมาเช่เขาเคยเอามาขายอร่อยจริงอันเนี้ยคราวที่แล้วกินแป๊บเดียวหมดเลยก็คือมันชื่อขนมว่าคุกเคียคุกเคียเหรอ อ่านว่าอะไรไม่รู้นะทีเนี้ยมันก็จะมีสี่รสคือช็อกโกแลตกาแฟสตรอเบอรี่ชาเขียวข้างในเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะแกะรสชาเขียวให้ดูข้างในมันจะเหมือนกันแหละแต่ไส้ไม่เหมือนกันก็คือว่ามันจะเป็นแบบนี้ข้างหนึ่งอ่ะมันจะเหมือนคุกกี้ข้างหนึ่งอ่ะมันจะเหมือนเวเฟอร์แล้วไส้อ่ะมันจะเป็นครีมอย่างเงี้ยเหมือนแบบแล้วแต่รสอ่ะถ้ากินอย่างเดียวไม่อร่อยต้องกินพร้อมกันหมดอืมเป็นอย่างนี้ค่ะอร่อยมากอร่อยทุกรสเนี่ยอร่อยทุกรสคราวที่แล้วซื้อมากินแบบเดียวหมดใช่ไหม
นี่แคมุนซื้อมาสามกล่องเลยอ่ะ
รอบนี้ซื้อมาสามกล่องเลยมันเก็บไว้ได้ชอบมากอันนี้เป็นของโปรดป๊าป๊ายี่ห้อ Royce มันจะเป็นมันฝรั่งเคลือบช็อกโกแลตซิที่เมื่อก่อนนะป๊าอยากกินมากช่วงที่แบบว่าไปยังไปญี่ปุ่นไม่ได้ช่วงอะไรนั้นอะช่วงโควิดอะป๊าให้แม่ไปซื้อมันฝรั่งมาชุบช็อกโกแลตให้กินทำเลียนแบบ Royce ใช่ไหม
มีรส dark ใช่ไหมรส milk มั้งใช่ไหม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอา เอากรรไกรก่อนนะ
แล้วก็มีรสชาเขียวนี่ที่แคมุนเพิ่งลองแคมุนแกะชาเขียวก็ได้
เออใช่ใช่ แม่ชาเขียวจะเอาไปซื้อไปฝากอีไก่เป็นของฝากคนอื่นมันเคลือบด้านเดียวด้วยนะร้อยใส่อีกด้านไม่เคลือบแต่ถ้าให้แม่เคลือบแม่เคลือบหมดทั้งอันเลยอ่ารสชาติเป็นไงป้าอาป้าอธิบายเพราะว่าแม่ไม่ชอบกิน
อ๋อ ก็เป็นรสชาติแบบมันฝรั่งเคลือบช็อกโกแลตอ่ะ
อืมมันฝรั่งกรอบไหม
ก็
หรอที่นิยมมากมีอันนี้แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งร้อยอันนี้คือเขาเรียกว่าช็อกโกแลตสดหรือว่านามะช็อกโกแลตอันเนี้ยนะฮิตมากคนไทยทัวร์ที่เขาไปก่อนหน้าเราที่เขาเข้าแถวซื้อนะเราเห็นเขาตั้งที่แคชเชียร์สูงแค่นี้ เหมือนประหนึ่งซื้อไปขายซื้อเยอะมากอะรสชาเขียวนะคะก็คือมันจะเป็นช็อกโกแลตสดอะแล้วก็มีผงชาเขียวโรยๆมันจะเป็นแบบนี้อะให้ดูด้านข้าง
ต้องเก็บใส่ตู้เย็นนะ
ใช่ต้องใส่ตู้เย็นแล้วมันจะมีวันหมดอายุด้วย
แล้วเราซื้อต้องใส่ฟอยล์ใส่น้ำแข็งแห้งมาด้วย
ใช่ตอนซื้ออะเขาก็จะถามว่าจะใส่ฟอยล์ใส่เอ่อเจลเย็นอะไรมาไหมก็จ่ายเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเยนอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้มันจะหวานขึ้นมาหน่อยถ้าสีดำคือขมเลยป๊าชอบนี่เป็นของฝากอีป้อมเลยแกะไม่ได้นะมันจะเป็นคุกกี้ชาเขียวอะเป็นกรอบๆอันนี้อร่อยเคยซื้อมาฝากเขาแล้วชอบนะคะอ่ะต่อไปอันเนี้ยระหว่างต่อแถวจ่ายเงินคือตอนต่อแถวจ่ายเงินเนี่ยคิวยาวมากเกือบตกเครื่องเป็นพิสตาชิโอของ Royce เหมือนกันอ๋อแล้วเขาให้เรามาช็อปหั่นเองอย่างนี้เหรอ
ระวังทะลุมือ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวนะ
เพราะนี่กล่องหนึ่งประมาณแปดเก้าร้อยเยนนะ
ใช่อันนี้รู้สึกจะแบบแปดร้อย มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อเราไม่ได้แช่เย็นด้วยเนี่ยมันเละหมดเลยอะกัดกินก่อนนะ
ขนมตุรกีเหรอ
ข้างนอกเป็นช็อกโกแลตข้างในมันเหมือนครีมพิสตาชิโอแล้วก็มีพิสตาชิโอเม็ดๆเต็มเลย ก็อร่อยนะแต่ขอบอกว่าควรจะแช่เย็นก่อนตอนนี้ไม่ได้มันเละดูดิดูมืออืม อร่อยอร่อย เราว่าเราชอบนะแบบเนี้ยเพราะว่า
เต็มสิบ
ให้แปดแล้วกัน อ่ะต่อไปอันนี้นะคะคืออันเนี้ยมันขายอยู่ร้านขายขนมใต้โรงแรมที่เราพักที่โยโกฮาม่าซึ่งแม่ก็แบบดูแม่ชอบขนมพวกอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออน่าจะอร่อยก็เลยซื้อมาปรากฏว่าดูเหมือนชิ้นเท่าไหร่ป้าทำมือดูเหมือนชิ้นเท่าไหร่ <laughs> เวอร์เวอร์ชิ้นแค่นี้ <laughs> เล็กมากเลยอ่ะเปิดมา ทำไมมันเล็กจังมันก็มีสามรสตามที่บอกอ่ะแม่ชิมแล้ว รสช็อกโกแลตนะมันเป็นเหมือน butter cake นะแต่มันแห้งๆฝืดๆคออ่ะเออเหมือนขนมไข่อ่ะ
หา
แต่อันเนี้ยอร่อยสีกลมๆเนี่ยนะมันจะเป็นอมเหมือนรสอมส้มๆนิดนึงเป็นเหมือน butter cake อร่อยถ้าใครชอบกินพวก butter cake อ่ะแบบยูโรคัสตาร์ดเค้ก
หา
แบบนั้นแหละ
เต็มสิบ
แล้วก็มันธรรมดาเอาไปเจ็ดอะไรหกแล้วกันไม่รู้เนี่ยนี่ คือขนมเนี้ยนะมันเป็นขนมดังของ ของฮอกไกโด โรงงานช็อกโกแลตอิชิยะน้องพิมพ์เคยไปรีวิวโรงงานช็อกโกแลตอันเนี้ยที่ทริปฮอกไกโดเคยไปหาดูในช่องเด็กจิ๋วสมอลเวิลด์ได้มีคลิปนะคะไปดูเขาผลิตเลยก็คือมันชื่อช็อกโกแลตไอ้ขนมคุกกี้ในชื่อว่าชิโร่ชิโร่โคอิบิโตะนี่ชิโร่โคอิบิโตะนะห่อเขียวแบบนี้ห่อสีเขียวไส้จะเป็นเนี่ยเป็นคุกกี้แบบนี้แล้วไส้เป็นสีขาวเป็นช็อกโกแลต white choc แต่ถ้าห่อสีขาวลายสีเขียวจะเป็นคุกกี้เดียวกันแต่ว่าไส้ช็อกโกแลต
แต่อร่อยมากอันนี้ทุกคนกินแล้วบอกอร่อยยกเว้นป้าป้าไม่กินเลย
ใช่ ป้าไม่ชอบ white choc ขนาดคือคือกินพวกช็อกโกแลตประเภทนี้เอ้ยไม่ใช่คุกกี้ประเภทเนี้ยนะมาหลายยี่ห้อละอันนี้คืออันดับหนึ่งไม่มีอันไหนลบล้างได้เลยอันนี้ก็ของฮอกไกโดเหมือนกันนะ Potato Farm ถ้าคราวนี้ไปนะไม่ได้ซื้อมามันจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมกล่องไม่อยู่แล้วแล้วข้างในอ่ะมันเป็นเหมือนขนมจักกะบี้อ่ะแต่เป็นยี่ห้อ Potato Farm แพงมากเลยเอออันนั้นซื้อมาคราวที่แล้วกินหมดไปแล้ว
จริงๆเด็กจิ๋วก็ชอบเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ก็เริ่มเฉยๆนะ
ครั้งนี้เขาไม่เอาครั้งนี้ก็ไปถามเขาเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยว่าเห็นคนไทยซื้อเยอะมากบอกว่าเอาไหมเอาไหมพิมพ์บอกไม่เอาแล้วตอนนี้พิมพ์หันมาชอบจักกะบี้มากกว่าเพราะว่าจักกะบี้มันมีผงชูรสเยอะกว่าไงเลย
ไหนเจอบี้แบบไหนครับ
จักกะบี้เขากินหมดไปแล้วไม่เหลือแล้วว่าจักกะบี้ห่อส้มๆมันจะเป็นรสอะไรไม่รู้นั่นน่ะเขาชอบมาก อ่ามันจะเป็นแบบนี้ค่ะอย่างเงี้ย มันจะกรอบมาก กรอบกว่าเลยเยอะเลยอ่ะมันจะกรอบๆแข็งๆอ่ะต่อมา
นี่ไงเนี่ยเนี่ยไอ้ตามชั้นอ่ะ
อ่ะอันนี้ใช่ไหมหืมอันเนี้ยนะเป็นยี่ห้อคาบี้มันจะมีรสหลักๆก็ประมาณนี้แต่ว่าบางทีไปอ่ะมันก็จะมีรสสีชมพูเป็นรสไข่ปลารสเอ่อหอยปิ้งรสนู่นรสนี่แต่ว่าหลังจากชิมแล้วอ่ะรส original สามรสเนี่ยคืออร่อยสุดมันจะเป็นแท่งๆกินเพลินมากเลยเมื่อก่อนชอบมากแล้วครั้งแล้วไม่ได้ไปญี่ปุ่นประมาณเกือบสามปีรอบที่แล้วก็ซื้อกินเยอะมากพอมาครั้งนี้อ่ะกินไปหนึ่งกระป๋องเองมั้งทั้งทริปอ่ะแล้วก็เนี่ยเราก็ซื้อกลับมานิดหน่อยเบื่อแล้วอ่ะ
คือ จิ๋วมาชอบจักรบี้มากกว่า
ใช่คราวนี้เลยกินจักระบี้
แต่จักรบี้เป็นมันฝรั่งอันนี้เป็น ผสมแป้งใช่ไหม
เอ่อไม่รู้ผสมแป้งหรือเปล่าแต่เขาอัดมาเป็นแท่งคือจักระบี้อ่ะเหมือนเป็นมันฝรั่งเอาไปหั่นแล้วทอดเลยใช่ป่ะ
เหมือนเป็นไฟรายอ่ะแต่กรอบ
ใช่ใช่เหมือนเฟรนช์ฟรายแต่กรอบแต่อันเนี้ยมันเหมือนที่ผ่านกรรมวิธีแล้วแล้วเป็นแท่งอืมไม่รู้ผสมอะไรยังไงก็ไม่รู้อ่ะอันนี้จริงๆแล้วก็อร่อยมากนะเมื่อก่อนเคยชื่นชอบมากนี่ก็ยังชอบอยู่แต่ว่ามันอาจจะเบื่ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้นะคะเมืองไทยก็มีขายโอเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอริฮิโร่ก็คือมันเป็นบุกอ่ะ
ผสมแป้งกันนะ
คืออันนี้มันจะเหมือนเยลลี่ถ้าน้องๆเคยกินจากเซเว่นก็คือยี่ห้อซันซูของพี่ซานเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยแต่อันนี้มันเป็นของญี่ปุ่นซึ่งถ้าซื้อที่ไทยยี่ห้อนี้แพงมากแพงเวอร์เพราะที่ญี่ปุ่นจะถูกกว่าเยอะถึงที่ญี่ปุ่นก็เลยซื้อกินนะมันจะเป็นเยลลี่บุกอันนี้มันจะเป็นหน้าซองก็จะมีหลายรสรสองุ่นรสส้มรสพีชรสนู่นนี่นั่นเต็มเลยอ่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นฉีกอย่างนี้แล้วก็บีบออกมาเป็นอย่างนี้อร่อยมาก กินแล้วอร่อยชื่นใจต้องมาแช่เย็นๆนิดนึงนะเอาประเภทนี้ป้าชื่นชอบมากประเภทนี้
ไปญี่ปุ่นต้องซื้อกินทุกครั้ง
ที่เคยพูดแล้วถ้าในคลิปญี่ปุ่นคลิป Small World จะพูดตลอดว่าช็อกโกแลตเคลือบถั่วไม่ว่าจะเป็นแบบไหนส่วนมากจะเป็นถั่วลิสงใช่ป่ะ
อืม
อ่าแล้วก็มีทุกร้านสะดวกซื้อเซเว่นลอสันแฟมิลี่มาร์ทโน่นนี่นั่นเขาจะมีเป็นยี่ห้อของเขาเองอย่างอันเนี้ยมันเป็นยี่ห้อของเซเว่นเห็นปะอืมซึ่งพอกินมาหลายๆยี่ห้อแล้วมาเจออันเนี้ยอันเนี้ยมันจะเขียนว่า mix nut แล้วถั่วเขาจะไปสับๆๆก่อนแล้วค่อยเอามาเคลือบช็อกโกแลตแล้วก็ค้นพบว่าอันเนี้ยคืออร่อยที่สุดแล้วครั้งก่อนป๊ากินก็ติดใจคราวนี้ก็พุ่งตัวไปหาก็กินไปซองอยู่ที่นู่นกินไปสองซองแล้วมั้งใช่ไหมแล้วซื้อกลับมาหนึ่งซองแล้วอันนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันแต่คนละยี่ห้ออันนี้ไม่เคยกินนะแต่ว่าก็เป็นลักษณะถั่วช็อกโกแลตถั่วเนี่ยป๊าชื่นชอบมากแต่ว่ากินทุกทุกยี่ห้อก็อร่อยหมดเนาะใช่ไหม
มันก็น่าจะมาจากโรงงานเดียวกันมั้งเดาเอา
โอ อี เอ็ม มาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนี้แล้วกันอันเนี้ยมันเป็น
อืม
item ยอดนิยมของคนไทยนะของขนมญี่ปุ่นร้านขนมญี่ปุ่นอะไรก็ในไทยอะไรก็มีขายมันเป็นบ๊วยแผ่นเนี่ยบ๊วยแกะออกมาแล้วเป็นแผ่นแบบเนี้ยพิมพ์ชอบกินมากจนแม่ลองแล้วแม่ไม่ชอบเลยเป็นบ๊วยแบบรสเค็มๆเปรี้ยวๆไงไม่รู้อะต่อไปอันนี้อะคราวที่แล้วที่ไปอเมโยโกะอะเราก็ไปซื้อไอ้เจ้า เอ่อขนมเยอะแยะเลยแล้วมีขนมถุงใหญ่อันนึงนะทำแบบนี้ปรากฏว่าแย่งกันกินหมดเลยไม่ว่าใครมาก็ชอบคือป๊าป๊ากินแล้วบอกอร่อยมากใช่ไหมแล้วอาม่าก็มามองมองคือเราอะให้ขนมอย่างอื่นอาม่าแต่อาม่าไม่ชอบชอบอันนี้แล้วแบบขอแม่ขอปันไปสิกินบ้างคืออาม่าก็ชอบคราวนี้ก็เลยซื้อให้อาม่าด้วยองุ่นมีคนรีวิวมาบอกว่าแบบนี้มันเป็นองุ่นเคียวโฮแล้วเอาไปทำเป็นลูกเกดอะ
อืม
แล้วแบบอย่าคิดว่าเป็นลูกเกดธรรมดานะเพราะว่ามันจะอร่อยมากเราเห็นแล้วเราก็ซื้อเลยแล้วป๊าชอบกินลูกเกดอยู่แล้วใช่ไหมเป็นไงป๊า
ธรรมดา <laughs> เหมือนลูกเกดธรรมดาเลย
เหมือนลูกเกดทั่วไปเหรอ อะไรเขาเป็นลูกเกดจากองุ่นเคียวโฮนะ แม่ชิมสิ
แค่มันกินเนี่ยมันธรรมดาเลย
เออ เหมือนลูกเกดทั่วไปหอยอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยป๊าไปที่ตลาดอเมโยโกะก็ซื้อมาคือไปกี่รอบกี่รอบก็ซื้อมาที่ดองกี้ก็มีขายที่ไหนมีหลักมีขายหลายร้าน มันจะเป็นหอยเชลล์ทำอะไร
หอยเชลล์อบแห้ง
อบ อบแห้งนะแกะออกมาให้ดู
อ่ะฉีกมาดู
ห่อหนึ่งเนี่ยพันบาทนะไม่ใช่ถูกนะ เพราะว่ามันเป็นหอยไง ไอหอยย่อยก็จะมีหอยเชลล์หนึ่งตัวแบบนี้
อืม
แล้วรสชาติเป็นไงป๊าเค็มหวาน
ก็รสชาติหอยอ่ะลองกินดูดิแคมุน
ไม่เอาเลยไม่ชอบเลยไม่กินเลยหอยหอย
รสชาติมันจะเข้มข้นมาก
เค็มเค็มเหรอ
แต่หอยมีความเหนียวและแข็งนะเพราะมันอบแห้ง
เออเนี่ยมันเหมือนเหนียวเนี่ยดูดิกดไม่เข้าเลยอ่ะเหนียวเป็นยางเลยอ่ะแต่ว่าชอบเหรอ
เหนียวแข็ง อืม
เออแปลกนะอ่ะโอเคป๊าชื่นชอบมากแต่แม่ไม่กินเลยไม่ชอบหอยอีกแล้ว <laughs> แต่อันเนี้ยเป็นขอบหอยคือหอยเชลล์อ่ะให้ดูรูปนี้แล้วกันหอยเชลล์อ่ะมันจะเป็นตัวกลมๆอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีเหมือนปีกหรือขอบมันตรงเนี้ยยิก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 อ่ะ ใช่ไหมเขาเรียกอะไรไม่รู้นะเนี่ยแหละแล้วเขาก็จะเอาเฉพาะไอ้ยิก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 เนี่ยมาอบแห้งให้เนี่ยแล้วป๊าก็จะชอบเอามาแทะกินแบบเหนียว
มันจะเหนียวมาก
เหนียวมากไม่รู้ชอบได้ไงอ่ะเนี่ยเหนียวเป็นยางอย่างกันหนังกระติกเลยอ่ะซื้อที่ดองกี้เหมือนกันคือป๊าบอกว่าเฮ้ยมันน่ากินนะซื้อมาไหมซึ่งจริงๆแล้วไม่เคยกินไม่รู้จักมาก่อนมันเป็นเหมือนแมคคาเดเมียนัทอันเนี้ยเคลือบเคลือบผง คินาโกะส่วนอันเนี้ยเคลือบชาเขียว ไม่ใช่
<laughs> ทำได้กันนะ
โง่เองไม่ได้มองเนี่ยมองดูดิ มันไม่ใช่แมคคาเดเมียตอนแรกมองนี่นึกว่าแมคคาเดเมียไม่ได้อ่านข้างบนมันเป็นเหมือนเม็ดถั่วเหลืองอะ
แล้วคืออะไร
ถั่วเหลืองกรอบเหรอ soybean คือกินได้นะแต่ให้ซื้อเอาไหมไม่เอานี่สิอันนี้นี่คือแม่แบบวันสุดท้ายเลยจะกลับแล้วแล้วก็แบบไปดูในเชลฟ์แล้วมันแบบเฮ้ยปลาข้างในมันหยิกๆอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นเป็นทองม้วนกรอบอะแบบมันแล้วมันเคลือบช็อกโกแลตต้องอร่อยแน่เลยก็เลยลองซื้อมาชิมดูแล้วห่อมันก็จี๊ดเดียวอะแล้วชิมคนละเม็ดกับพิมพ์เนี่ย แล้วพิมพ์บอกอร่อยมากแม่อร่อยมากพิมพ์อร่อย
อันนี้เต็มสิบเลยไหม
เต็มสิบเลยชอบมากเลยเสียดายซื้อมาหนึ่งห่อมันมีเป็นเคลือบช็อกโกแลตด้วยนะ
อืม
ถ้าวันนั้นแบบซื้อแล้วแกะเลยชิมนะจะซื้อกลับมาอีกอันเนี้ยซื้อตั้งแต่เขาอันนี้คือของเขาที่แล้วแกะไปแล้วนิดนึง แล้ว ก็เอากลับมาแล้วก็เก็บไว้บ้าน ครั้งนี้ไปก็ซื้อให้พิมพ์อีก แม่ซื้อนะไม่ใช่ลูกซื้อ จำได้ว่าพิมพ์ชอบ แล้วพิมพ์บอกว่าคราวที่ไม่หมดเลยแม่แม่ซื้อมาทำไม <laughs> มีสามห่อก็ระหว่างที่ รอเอ่อจ่ายตังค์เหมือนกัน เห็นผู้หญิงคนข้างๆอ่ะเขาหยิบอันเนี้ยคือมันอยู่ข้างๆตรงที่จ่ายตังค์เลยอ่ะแล้วเขาหยิบใหญ่เลยเขาหยิบหลายกล่อง แล้วคนก่อนหน้าเขาก็หยิบอุ้ยหยิบกันทุกคนเลยคืออะไรอ่ะ แล้วไอตัว present ของเขาเป็นรูปกุ้งเทมปุระ แล้วข้างๆก็เป็นข้าวเกรียบกุ้ง ก็เลยเดาว่ามันคือข้าวเกรียบกุ้งเทมปุระ ก็เลยแบบลองดูเพราะซื้อกันใหญ่เลยอ่ะ เป็นห่อแบบเนี้ยเนี่ย ข้าวเกรียบกุ้งเทมปุระ คิดว่ามันก็น่าจะกินง่ายๆป่ะ โอ้ยกระเด็น ออกมาเป็นแบบนี้ น่าจะอร่อยไหมอะดูจากหน้าตาประเมินสิ
เก้าเต็มสิบ
อืม อ๋อก็ประมาณเก้าเต็มสิบอะไรเงี้ยอืมอร่อยนะ มันมันมันมีรสไม่มีรสชาติเค็มๆ
มันไม่เหมือนข้าวเกรียบใช่ไหมมันเหมือนพวกอะไรเขาเรียกอะไร
มันไม่เหมือนข้าวเกรียบมันเหมือนเออมันมีกลิ่น
ข้าวตัง ข้าวตัง
ข้าวตังก็มันเหมือนมันเหมือนมันเป็นแป้งกว่านั้น มันเป็นเหมือนกลิ่นเทมปุระอ่ะ ต่อไปอันนี้คือจริงๆแล้วอ่ะ มันคือโตเกียวบานาน่าคือโตเกียวบานาน่าเนี่ยเป็นขนมที่คนไทยชอบซื้อกลับมามากเลยอ่ะ แล้วก็ มันจะทำมาเป็นหลายเวอร์ชั่น เช่นโตเกียวบานาน่าเป็นรูปปิกาจู โตเกียวบานาน่าเป็นรูปลูกเจี๊ยบรสมะนาว ซึ่งหลานแม่ฝากซื้อแล้วหาซื้อไม่ได้ อันนี้เป็นรูปแรคคูนมั้งแรคคูนหรือตัวอะไรเนี่ยแรคคูนปะ อืมนั่นแหละ คือมันจะมีหลายรสมากเลยโตเกียวบานาน่าที่สอด อันนี้เป็นรสกาแฟ รสมะนาว รสครีมชีส รสชีส รสหนูดรสนี่เต็มหลากหลายหมด เป็นมินเนี่ยนก็มี เป็นมินเนี่ยนนี่ก็คือคนซื้อเยอะมากที่สนามบินโอซาก้า เพราะว่าเหมือนกับว่าอ่ามินเนี่ยนมันดังที่ยูนิเวอร์แซลที่โอซาก้าใช่ปะเขาก็จะซื้อแบบมันเขาก็จะทำเป็น item มินเนี่ยน ตอนแรกจะไม่ซื้อแล้ว แต่อันนี้มันดันเขียนว่าเป็นรส coffee milk เป็นรสแบบ กาแฟแม่ชอบกินกาแฟใช่ไหมแม่ก็เลยแบบอ่ะลองดู เพราะว่าตอนแรกอ่ะ เมื่อก่อนนู้นน่ะหลายสิบปีละชอบกินโตเกียวบานาน่ามาก แต่ว่ากินไปกินมาเรารู้สึกว่ามันหวานกันไหมเนาะป๊าป๊าเคยกินปะ
ไม่กินเลย
อ๋อป๊าไม่กินเพราะป๊าไม่ป๊าไม่กินกล้วยเออนี่มุ้ยเขาทำดีนะดูดิเห็นไหมเจ้าแห่งแพ็กเกจเนาะญี่ปุ่น อย่างนี้ออกมาเป็นทำเป็นรูปกล้วย แล้วข้างในมันก็จะเป็นครีมแหละ แบะให้ดูก่อนละกัน <laughs> ก่อนจะกิน แวบอ่า ถ้าเป็นกล้วยเฉยๆอ่ะมันจะเอาสีออกเหลืองๆใช่ไหมแต่อันนี้เป็นรสกาแฟมันก็เลยสีกาแฟ
มันคือเป็นเค้กอะเหรอ
ใช่เป็นเป็นเหมือน sponge cake อะเค้กนิ่มๆอะ
ฮะ
มันแปลก มันเป็นครีมกล้วยที่ใส่กาแฟอะ ถือว่าแปลกไหมนะ
ก็กล้วยไปอยู่อะไรก็มันแปลกนะเนี่ยไม่อร่อย
ไม่ใช่ คือถ้าเป็นกล้วยเฉยๆยังดีกว่านี้นะ แต่อันนี้มันเป็นกล้วยที่มีกลิ่นกาแฟอะ
เต็มสิบ
หกเจ็ดอะไรเนี่ย ไม่ไม่ชอบ คนอื่นอาจจะชอบนะ คือมันมีความกล้วยหอมๆกล้วย แล้วก็มีหอมกาแฟปนมาปะปนกันมากเลยแต่ตอนนี้ปะปนในปากจากกล้วยหรือจากกาแฟ ฉะนั้นมันเลยเป็นเหมือนรสชาติปลอมๆอ่ะอ่ะน่าจะหมดแล้วนะคะ ก็คือประมาณนี้ที่ซื้อมารอบนี้นะ ก็คือบางอันไม่เคยกินซื้อมาก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็ต้องค่อยๆกินไปเนี่ยอย่างเงี้ยนานๆไปกว่าจะหมดนะ หรือว่าเดี๋ยวเพื่อนมาเที่ยวบ้านเนี่ยจะหลอกเอามาแจกเพื่อนให้เพื่อนกินนะคะ บางอันก็แบบว่าชอบมากแบบอย่างอันเนี้ยไอ้คุกเคียอะไรเนี่ย ซื้อแล้วก็ต้องซื้อซ้ำอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นก็แล้วแต่นะนะ ถ้าเกิดว่าใครดูอยู่แล้วเออก็ลองฟังดูแล้วก็
แม่ชอบอะไรที่สุดครับ
ที่ชอบที่สุดก็อันเนี้ยแหละนี่อันเนี้ยเนี่ยชอบมากอร่อย แล้วข้าวเกรียบกุ้งเมื่อกี้ก็อร่อยเนี่ยข้าวเกรียบกุ้งเทมปุระเนี่ยใช้ได้เลยคือถ้าซื้อที่อื่นไม่ไม่เคยเห็นเห็นแต่ที่สนามบินเนี่ยก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็อร่อยจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยกินก็ลองดูนะว่าอร่อยมาก แล้วก็เยลลี่อันนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆมากนะคะ แบบฉีกฉีกออกมาอย่างนี้ ที่อร่อยมากก็คืออันนี้อ่ะชิโร่โคอิบิโตะอันนี้นะคะ ก็คือที่น้องพิมชื่นชอบ อันนี้อร่อยแน่นอนอันนี้ซื้อรับรองว่าไม่ผิดหวัง นะคะอ่ะประมาณนี้ก็ ตอนนี้ไปญี่ปุ่นติดติดกันสองเดือนครั้งเลยเนอะกะว่าจะไม่ไปญี่ปุ่นอีกอย่างต่ำหนึ่งปีไหมป้าป๊า <laughs> หรือว่าอีกหลายปีเลย พอรู้สึกว่าแบบเออพอละพอละไปที่อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะโอเคค่ะงั้นก็ลากันไปก่อนกับขนมญี่ปุ่นที่ชอบมา บ๊ายบาย